สวัสดีครับ พบกับช่องใหญ่เกียง ชาแนล official คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เกียงสิมาเฮ็ดมาลัยไปให้หลานสาวหนูนาวัชราภรณ์ เขาจะเปิดวงมื้ออื่นนะครับ หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ครับ ก็กำลังสิมาเตรียมเฮ็ดมาลัยใส่ไปให้หลานสาว หนูนาวัชราภรณ์ หลานสาวของใหญ่เกียงนี่แหละ อยู่ที่วงหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ครับ เขาเปิดฤดูกาลวันที่ 27 กันยายน 2568 พ่อใหญ่เกียงก็กำลังจะมาเฮ็ดมาลัย ใส่ก็ใส่ โอ้ เงินขาด <laughs> ก็ใส่ยาก ถูกช่องพอดีมับเลย บ่คือใส่ลอตเตอรี่เนาะ ครับ เฮ็ดพวงมาลัยไปให้น้องหนูนา หนูนาวัชราภรณ์ เด็กน้อยบ้านมาชมโนนสง่านี่ล่ะ บ้านมาชมนี่ล่ะ หลานของพ่อใหญ่เกียงเองนี่ล่ะ ตั้งแต่เด็กน้อยๆ ขี้อาย ขี้อาย บ่ค่อยเว้านำคนดอก มานี่ก็ไปเรียนหนังสือ จบจากโรงเรียนบ้านมาชม ก็ไปเรียนต่ออยู่พยัคฆภูมิวิทยาคาร อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ก็ได้อีกช่วงจังหวะหนึ่งไปงานโอท็อป แต่ว่าไปประกวดร้องเพลง กับผลปรากฏว่าประกวดชนะเลิศ ได้รางวัลที่ 1 ชนะเลิศรางวัลที่ 1 มานี่กะเรียนจนจบพุ้นล่ะ จั่งค่อยไปสมัคร เขาอยู่นำหมอลำใจเกินร้อย ไปสมัคร ไปออดิชั่น สองเทื่อพุ้นละว่า เพิ่นก็เลยว่า เอ้า น้ำเสียงกะไปได้ ก็เลยว่าให้เปิด ปิดฤดูกาลสิ ช่วงไหนวะที่หนูนาไป ช่วงปิดฤดูกาลบ่วะ หรือเปิดฤดูกาลใหม่
มันก็เปิดปีนั้นพอดีมั้ง
เปิดฤดูกาลใหม่ ช่วงที่เปิดฤดูกาลใหม่ ปีกายเนาะ ไป ก็เลยไป ก็เลย โอ้ บอสบอยก็ใจดีให้หนูนาขึ้นโชว์แรกครับ โอ้เป็นที่รู้จักของ แฟนคลับหลาย ขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวบางว่าปีนี้หนูนานี่สิ พัฒนาการ ไปถึงขั้นใดแล้ว มื้อนี้ พ่อใหญ่เกียงกำลังเฮ็ดมาลัย สิไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ กับน้องหนูนา เบิ่งว่า ปีนี้พัฒนาการของเขานั่น สิส่ำใด สิได้ขึ้นโชว์อันใดแน่ หรือคือว่าสิได้ลำ ในเรื่องบ่นะครับ อันนี้ครับ พ่อใหญ่เกียงก็สิได้ไปนำเบิ่ง ครับ สำหรับพ่อใหญ่เกียงเองก็เฮ็ดYouTube อยู่ พอดี เป็นยูทูบเบอร์ ก็ไปในแนวนี่แหละไปมักทางด้านหมอลำด้านศิลปินหมอลำ หมอลำทุกคณะแหละครับพ่อใหญ่เกียงก็ ไปถ่ายทำ เวลาหมอลำคณะนั้นเปิดวงแหน่ หรือไปทำมาทำการแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านของพ่อใหญ่เกียง พ่อใหญ่เกียงก็ นำไป ถ่าย มาลง YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ โดยเฉพาะ หมอลำใจเกินร้อยนี่ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ปีนี้นี่ สิเป็นจั่งใด กะ พี่น้องกะ ไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ วันที่ 27 กันยายน ก็คือมื้ออื่น สิเป็นจั่งใด มีโชว์อลังการขนาดใด ครับ กะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล สนใจอยากไปเบิ่งไปชมก็ไปได้ครับ ครับสำหรับ น้องหนูนาวัชราพรหรือว่า หนูนา หมอลำใจเกินร้อย ครับกะ มันก็ บ้านเกิดก็คือบ้านมะชม หมู่ที่5ตำบลพานแอ่นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ กะ ก่อนที่จะเข้าสู่วงการก็คือจังพญาเกียมก็ฟังว่า งานโอท็อป ไปประกวดร้องเพลง กะ บ่แม่นแต่ โอท็อปเด้เริ่มแรกแบบได้แต่ งาน ลอยกระทง ไปประกวดนางนพมาศ ตัวแทนของหมู่บ้าน ไปประกวดนางนพมาศอยู่ที่ อบต.พันแอน กะ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศ แม่นว่าสุดน่ะ แต่ว่าน้ำเสียง การแสดงความสามารถหนูนาร้องเพลงครับ พี่น้องในตำบลหรือว่าพี่น้องในใกล้ๆใกล้ๆที่มาร่วมงานลอยกระทงก็ว่าโอ้ลูกผู้ใดคือเสียงดีแท้บ้านนี้ก็เลยเห็นแววหนูนาก็เลยฝึกร้องเพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ไปประกวดอยู่ที่งานโอท็อปอำเภอพยัคฆ์นะครับชนะเลิศและก็ได้เป็นตัวแทนของอำเภอพยัคฆ์เข้าไปประกวดที่จังหวัดมหาสารคามงานกาชาดที่มหาสารคามครับ ครับก็หลังจากนั้นก็ได้มาผันตัวเองอยากเป็นหมอลำเพราะว่าอยากอยู่ในคณะหมอลำในใจนั่นก็มักไผมักหมอลำคณะใดเขาบอกว่าหมอลำคณะใดก็ได้แต่ว่าในใจจริงเนี่ยอยากอยู่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเพิ่นว่าเพราะว่าแฟนคลับในหมู่บ้านมาชมนี่หลายนะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนี่โดยเฉพาะแม่ใหญ่ยายน่ะ
ไปต่อ
ยายของหนูนายายยุ่นมักหลงเสน่ห์หมอลำบอยศิริชัยกับแอนอรดีว่าซั่นว่าโอ้ยจะเป็นคนงามคนงามเพิ่นว่างามทั้งคู่เพิ่นน่ะเสียงก็ดีลำก็ม่วนไปเบิ่งอยู่ไสสอดแจ้งทุกหม่องโดยเฉพาะนี่เฮียนข้างๆพ่อใหญ่เกียงตั้งชื่อฮอดงัวชื่อว่าจังไดฮู้บ่ <laughs> ชื่องัวชื่อบักบอยพะนะ <laughs> กับอีแอนพะนะ <laughs> ยามมื้อเช้าออกบ้านมานี่โอ้ยไล่งัวเลยฮ้ายเว่งเว่งมาบักบอยเพิ่นว่าโอ้ตั้งฮอดชื่องัวชื่อบอยกับแอนเนี่ยนะงัวเพิ่นน่ะนี่เขาเอิ้นว่าคลั่งคักหลงคลั่งในหมอลำคณะใจเกินร้อยบักสุดๆเลยน่ะทุกครั้งที่บอยศิริชัยเปิดวงปิดวงหรือว่ามาแสดงใกล้ๆในระยะทาง100กิโลสิไปครับสิพากันไปโดยเฉพาะพญาเกียงนี่ไปนำทุกหม่องครับบ่ว่าสิเป็นบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดสารคามไปเบิดว่าจะมาทำว่าจะเปิดทำการแสดงอยู่ไสนะครับเพราะว่าคนมักใจรักแล้วก็มักชื่นชอบในหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยลำดีแทบสิทุกเรื่อง ว้ายมันก็บ่ยากเลย สำหรับหมอลำใจเกินร้อยนี่ ลำเรื่องใดนะครับเป็นตาฟังแน่ทุกเรื่องครับมาถือมาค่อยเบิ่งว่าปีนี้ว่าหนูน่าจะได้ ขึ้นลำเรื่องนำเพิ่นบ่ นะครับก็พ่อใหญ่เกียงก็สิไป ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเลยเฮ็ดเพิ่งพวงมาลัยอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ พ่อใหญ่เกียงก็สิขอ จบคลิปไปก่อนเดี๋ยวจะช่วงที่จะเฮ็ดมาลัยอีกเฮ็ดเป็นพวงจังค่อยสิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ขอขอบคุณครับพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อที่รับชมนะครับ ที่ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องพ่อใหญ่เกียง ชาแนล Official นำเด้อครับ เพื่อ อย่าลืม เบิ่งแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไป เรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ